วินาทีแห่งประวัติศาสตร์นะจ๊ะ ไอ้ไม้ หนึ่งสองสามสี่ห้า เชี่ยกูเจอแม่งแล้วชิบหายแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยมันตันมันตันน่ะ อ๋อ เออ มันเอากูแล้วไอ้ไม้มันเล่นกูแล้ว กูควรอัพเวลลงละเอา Heartsteel ใส่เข้าไปเลย อืม Heartsteel ห้าแล้ว เอ๊ะชนะพังยังไง
ไอ้บูมตอบมาเลย <laughs>
ชีวิต แต่มันก็ได้กินแล้วไง แต่มันก็ได้กินแล้วอ่ะ คนได้กินแล้วอ่ะ
ใช่ กลัวนะ
ก็ไอ้บูมมันได้กินแล้ว เอ็ดเลียวเอ็ดเลียวเอ็ดเลียวปึ้ง เอ็ดเลียวเหลือสองตัว ไม่คิดว่ากูจะได้เอ็ดเลียวสามดาว
ไม่ได้ มันจะชนะก่อน
หรอ ไอ้เชี่ย อุ้ย ไอ้เชี่ยเอาไงดีวะ เพชรลินมา ไม่เอา
อ้าว
ไอ้เหี้ยกูขอเคทลินตัวเดิมคืนได้ไหม อีคนเมื่อกี้เลยเอาเคทลินเมื่อกี้กลับมา เอ้ย ปึ๊บ เฮียเอาอีกแล้วที่หนึ่ง ไปที่สอง อึ๊บ ไอ้เหี้ยไม้กูเหลือกูเหลือสุดท้ายแล้วกูเหลือสุดท้ายแล้วกูว่ากูได้ มึงมาดูวินาทีประวัติศาสตร์ของกูเดี๋ยวนี้ ไอ้ไม้ทำไมไม่มาดู กูเหลือเอสเรียวสองตัว ไอ้เชี่ยไม้กูได้จริง
เอสเรียว
ไม่ใช่
ทำไมนั่งยังไงให้ผ้าเช็ดตัวกูลงไปอยู่ที่พื้น
แปดบิต แปดบิต แบบ เบิ่มเบิ่ม ดาเบดแบบทะลุไอ้ไม้มาดูมาดูนี่นี่วินาทีประวัติศาสตร์ นี่สองแสน สองแสนแล้ว
อัพยัง หกสิบสามสิบยัง
สิบอันเนี้ยสิบสิบ
ไม่รู้
โอเคตาหน้าว่ะ แล้วได้ให้ฮัทได้ Heartsteel ด้วยโอ้โห
อัพสิบยังไม่สิบเลย ห้าสิบสิบเลย
เหลือตัวเดียว เรียวตัวเดียว
ไม่ได้กูบอกแล้วว่ามึงชนะก่อน
โอ้
เอาใส่ดิเอาใส่ให้ยาสุโอะ
อยู่นี้
เออนั่นแหละ
ได้อะได้เลยแต่ไอ้ตัวเนี้ย
ไอ้เหี้ยปูกระจอกใช่ไหม
damage ตรงนี้เลย
มังกรกูกลายเป็นปูโง่ไปเลย
นี่ ฮะ
<laughs>
เดี๋ยวทำไม
กระจอกยังเหรอ
ต้องเอาแทงเลย
เอ็นก็ตรงกลางไม่ก็ซ้าย
ไป
เอสเรียวเอสเรียว
เอ็ดเลี้ยว
<laughs> เออไปมาสักที
มาละ นี่นี่วินาทีประวัติศาสตร์
แล้วมึงก็ก๊อปปี้ได้ใช่ไหม
ใช่ เอ้าได้ยัง ได้ยัง ยังไม่ได้หรอ
ได้แล้วแค่นี้แหละแค่นี้ไป กูทำถึงแล้วมึงรู้ไหมกูเคยทำถึงแล้ว
รอมันต้องมีอีก
แล้วกูก็บอกมึงว่ามีแค่นี้แหละแค่นี้เลยแหละ
มีอีกนี่มันมีไปทะลุนี่
ก็มันเต็มแล้วไงพลังโจมตีคือเต็มแล้วอ่ะมันเข้าใจปะ
มันต้องได้อีก
พลังโจมตีมันเต็มแล้วไง
ได้มันต้องได้อีกสิหรือว่าอันเนี้ยเป็นเวลสุดท้าย หรือหรือต้องอีกแสน damage ปะ
อืมก็อาจจะใช่หรือเปล่าแต่กูคงไม่รอถึงตอนนั้นหรอก
ไม่แต่ว่ามันจะได้จริงๆนะ
มันได้แล้วมันสิบแล้วจบแล้ว
ไม่มันจะได้ของมาอีกของมาจากเครื่องนี้เลย
หรอ
เออกูดู
มึงเคยถึงเหรอ
กูดูจากคลิป YouTube
อ๋อกูเคยสิบสิบแล้วแต่กูไม่เคยดันนู่นอะ เคยสิบสิบหกแล้ว
เนี่ย รางวัลปลดรับปลดรับคะแนนสูงสุดระดับสุดท้ายเนี่ย เนี่ยอันเนี้ยระดับสุดท้ายแล้ว
ยากไอ้เหี้ย
ไม่รู้อะ
แล้วมันได้อะไรที่มึงไปดู
แบบตังค์มันจะออกตลอดเวลาแล้วก็ได้ไอ้เพิ่มตัวในทีม
แค่เนี้ย
แล้วก็จะได้ของโกงเนี่ยอยากเห็นหน้าอยากเห็นหน้า
ก็ไปดูคลิปแล้วไม่ใช่เหรอ
เออไม่รู้ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเขาจะให้กูจะ ให้กูได้สู้ต่อไหมอ่ะ แสดงว่ากูต้องเอาตัวออก กูถึงจะแบบ อันนี้ เดี๋ยวรอดูก่อนอุ๊ยลืมขยับตัวเลยไอ้เชี่ยพวกนี้มันโกงกูอีก
ก็แพ้บ้างจะได้เก็บตัวมันเอาไว้ชนะไงเก็บแต้มตัว
อุ้ย ไอ้เชี่ยมันชนะกู
แล้วไอ้อาร์ต
เบิ่ม <laughs> ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเจอเซียวสามดาวเข้าไปก็ขี้แตกเลย
หาสตีลอ่ะ หาสตีลเลยไหมล่ะ หาสตีลใส่ให้ตัวไหนเดี๋ยวนี่ไง ปึ้ม อะไร
ไม่เคยฟังเพลงคริสต์มาสเหรอ
ไม่กูต้องกูกูว่ากูถึงเว้ย
เออเก่งมึงเก่งไม่มีใครชนะไม่มีใครเก่งเท่ามึงแล้วไม่มีใครเก่งไปกว่ามึงแล้ว
กูว่ากูได้
คืออะไร
อันนี้มันเจอตัวปลอม ของ ทีมโน้น
อุ้ยมันสามดาวบิดแข็งเนี่ยนะ
เฮ้ย
อุ้ยเนียน้องกระโดดมาสับเลย
โอ้ยมันซัดเลย
ไอ้เหี้ยมึงดูข้างหลังยิงมึงปบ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 
โอ้โห
มาแล้ว
เชี่ยชิบหายแล้วกูกู
ข้างหลังมันเร็วกว่ามึงแล้วน้องแทงนานมาก น้องบิดแข็งคือแทงหนักมาก
ไอ้มิดแทงมันแทงนานอ่ะ
ทีนี้ก็มีตัวล้วงหลังเลย
โอ้ มาเลยไอ้ห่าเจอกู
ฮิวเพื่อนไม่ไหวแล้วมั้งว่า ฮะเดี๋ยวนี้ออกแล้วนะ นี่อันสตีลเจ็ดไปเลย
อืม
I don't care about for Christmas
โอ้โหไอเชี่ยนิดเดียวไอ้ไม้มึงว่ากูจะได้ไหม
อ่ะ
นี่ไงได้ได้อยู่ได้อยู่ <gasps> มาเจอกู เออ ไอ้เหี้ยแปดบิตหก Heartsteel เจ็ด
มันตันเจ็ดเหรอเอาวะ
อืมดูโหกูมีทุกตัว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเวลานี้แหละ ไอ้เหี้ยนิดนึง
ไม่ทัน ก็เดี๋ยวมึงไปสู้กับมันไง ใส่ของเติมใส่ของใส่ของ ลด damage เหรอ หรือเล่นก่อนเร่งเลือด อีกอันนึงอีกอันนึง
ยังเอาอะไรเดียว ก็ต้องเอาแทงอะ แทงต้อง ยืนให้นานพอ ห้าพัน
จะมาแล้วอีกนิดเดียวเออ
นี่เอาแล้ว เค โอ แล้วมึงเจอกู บุมบุมบุมหุยหุยหุยจริงจริงจริงใจเย็นจริงบุม
เฮียสี่พันหก ยี่สิบพันหกเว้งทีเดียวตายเลยอะ
ไอ้เหี้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตึ้งตึ้งอ่ะแค่เนี้ย
ตึง โอ้
เฮียอะไรวะน่ะ
เฮีย เฮีย เออสนุกจังเลย
มันไม่ได้
อุ้ย
อ่ะเฮียลืมดู เลยกดเพลิน มันไม่ได้เด้งเอาทีเดียวเนี่ยมันเด้งมาทีละนิดทีละนิด
ไม่ใช่แค่นี้ก็โกงแล้ว
หมดแล้วมันไม่เด้งแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยน้องบิดแข็งอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เชี่ย
น้องบิดแข็งเขาถึกโคตร
เด็กเป็ดนี่
มึงยังใส่ของไม่ครบเลยเนี่ย ไอเทมเต็มเลยไม่ใส่ปะ
ก็นี่ไงนี่ไงครับมันเด้งอยู่เห็นไหมไม้อปโป้
ก็เมื่อกี้มันอยู่ไหน
ขอโทษนะแต่ฉันชนะ
มีอีกตัวไหมเอ้า
แล้วบุ้ม ฮ่าฮ่า
เขียวใหญ่สัตว์
ฮ่าเจอ
เทของเทของ
ไปเลย ไปเลย โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหใครจะมาเล่นด้วย ใครจะมาเล่นด้วย
เหลือแค่ลิ้นอีกตัวเดียว
เงินเป็นร้อย
มันเด้งเรื่อยๆนี่หว่ามันเด้งแบบทุกรอบ
ไอ้เหี้ยใครเล่นด้วยใครเล่นด้วยโอ้โห
ไอ้เหี้ยไอ้เคียวพบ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 
เอ้ยเอ้ย เฮ้ยสุดยอด แม่งไม่มีใครอยากเล่นกับกูอ่ะกูบอกเลย เจอขนาดเนี้ย
เออไม่อยากเล่นแล้ว อยู่คนเดียวไปเลย
<laughs>